สวัสดีครับจูบุ
สวัสดีพี่แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านด้วยพี่
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับน้องเอกครับ
อยู่ที่หลังเต็นท์พีพีผมเป็นศูนย์รถยนต์มือสองคัดเกรดดับเบิลเอครับพี่พี
สภาพดีนะ
ถูกต้อง
สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนครับ
อยู่ตรงที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพี่พีหรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบหรือตรงพระรามสองใกล้ๆกันนี่เองครับพี่
ไม่ไกลไม่ไกลเนาะ
ถูกต้องครับพี่พี
วันนี้เรามีอะไรครับน้องเอ็ก
นี่เป็น Honda CR-V ปี สองพันสองครับพี่คันนี้เป็นตัวท็อปตัวพิเศษครับพี่พี
สวยๆเลยนะ
ถูกต้องครับพี่
เดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับ เอฟซีจ๋านะครับ
ครับผม
สิ้นสุดการรอคอยนะจ๊ะ นะครับ เอฟ ซี ถามมาเยอะมากๆเลยว่าเมื่อไหร่ Honda CR-V นะครับสีขาวจะเข้ามาอีกนะครับผม คันนี้ก็มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ เป็น Honda นะครับ CR-V นะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อป ห้าแปดแปด ด้วยนะครับ เอ บี เอส Airbag คู่นะครับ
ครับผม
โฉมเป็นปี สองพันสอง สองพันสาม นะ น้องเอ็กซ์
ครับพี่พี
สวยอย่างมากๆนะครับล้อแม็กยางใหม่ด้วยนะครับผม สภาพดีมากๆเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าอีกหนึ่งในดวงใจคุณเลยนะครับ ไม่ใช่กาแฟเบอร์ดี้นะ
แอร์นุ่ม
นี่ครับผม
คนชื่นชอบ CR-V ต้องห้ามพลาดด้วยพี่
ถือว่าสวยอะคันนี้ทะเบียนเดิมนะครับวอแหวนบอยไม้นะครับ เก้าเจ็ดห้าสอง นะครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ อย่างมากๆนะครับ คันนี้บอกเลยว่าราคาไม่แพง เอฟ ซี ตกใจแน่นอนนะครับผม ดูฉากนี้ซะก่อน คิดดูว่าในรูปยังสวยขนาดนี้ เวลาขับบนท้องถนนจะเท่ขนาดไหน โอ้โห ดูนี่ฮะ
สวยเนียนเรียมกิ๊บ
สวยจริงๆกันเลยทีเดียว ขอภายในในจ้ะน้องหลังพระนครของเรานะฮะ ภายในก็ถือว่าส่งเข้าประกวดอย่างมากๆนะ จะบอกให้ รถติชชิ่งคันนี้นะครับ มีติด แอล พี จี ถังโดนัทด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ชมกันนะครับ ว่าถังโดนัทเป็นแบบไหน
ครับผม
แผงประตูสีเทานะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์กระจกนะครับ แล้วก็ปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับผม แอล พี จี โดนัทอย่างสวยๆเลยนะครับผมมีตัดหมอกล่างด้วยนะครับ เบาะหนังถือว่าสวยสะอาดเนาะเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ เบาะยังดูดีอยู่เลยอะ
ครับพี่พี
ที่วางแก้วนะครับ
ก็
พนักแขนซ้ายขวาขอดูหน่อยสิ
อันนี้เก็บ
พับเก็บได้
เก็บพับได้ใช่
แล้วก็พับขึ้นมานะ อย่างเจ๋งนะครับเอาขึ้นมาหน่อยโอเคนะครับ ฟรอนต์นะครับก็ยังเดิมอยู่เลยนะครับช่องช่องแอร์ถือว่าสวยสะอาดนี่สตาร์ทอยู่เนี่ย เงียบแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปแถวสองกันนี่ครับผมแผงประตูฝั่งนี้ก็ยังสวยสะอาดนะครับดูซะก่อนสวิตช์กระจกนะครับแล้วก็หนังเนี่ยแผงประตูก็ยังดีอยู่นะครับซอกประตูก็ยังสวยงามอยู่นะ
ครับผม
เอ บี เอส แล้วก็เป็น Airbag คู่ด้วยน้อง X จ๋าช่องแอร์นะครับแล้วก็สวิตช์แอร์พวกนี้ก็ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับดูสิฮะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับที่พนักแขนแล้วก็ที่วางแก้วมาแถวสองกันแผงประตูแถวสองก็ยังสวยอยู่เลยเนาะดูซะก่อน
ครับพี่พี
ยังสะอาดอยู่เลยครับ
ใช่เลย
นี่พนักแขนวางแก้วได้ก็ยังใช้งานได้อยู่เลยนะ
หรือ ครับผม
อ่ะจะมืดละขอดูห้องท้ายหน่อย แถวสามเป็นไงน้องหลังคันนี้ขับเองด้วยนี่เครื่องเงียบมากนะนิ่งไหม
นิ่งขี่ดีมากเลยพี่
สุดยอดเลยเหรอ
ยอดเลย
รถทุกคันในเต็นท์นี้บอกดีหมดทุกคันเลยเนี่ย
ดีทุกคันจริงอะพี่
นี่ไม่ได้อำนะ
ไม่ได้เอาไม่ได้เอา
ขับดีอยู่
ขับดีอยู่
รถมือเดียวเลย
ป้ายแดงเดียว
ไม่มือหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เอ็กดูแลด้วยแต่บอกว่าขาดนี่ ไม่ค่อยหาเท่าไหร่ อ่ะดูแผงประตูนี่ซะก่อนเห็นไหม เอฟ ซี เพื่อนๆจ๋า แต่ขายก็ยังไม่มีขาดนะยังใช้ได้อยู่ดูดิฮะขอบเขิบรถเดิมนะไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับ ดูนี่ซะก่อนโต๊ะวางของยังอยู่เลยขอดูข้างท้ายหน่อยเพราะว่าข้างในจะมีถังแก๊สโดนัท
ครับผม
ถือว่าสวยสะอาดนะ
เยี่ยมกิ๊บมาก
จริงๆอย่างมากๆเลย
เห็นแล้วน่ากินมากเลยพี่
ทำไม
ทำไมอ่ะ
โดนัท
โอเคครับ ไปห้องเครื่องแต่ไม่ขัดนี่สตาร์ทอยู่นะเอ็ก
ไป ถูกต้องครับพี่พีเงียบมากๆนะ
ก็ถือว่ายังดีอยู่นะ
ครับผม
อ่ะขอเปิดฝากระโปรงหน่อย ฝากระโปรงก็ยังสวยอยู่นะครับผมคานหน้าก็ยังเดิมๆนะฮะเนี่ยฮะ
มาเลยครับผม
ห้องเครื่องก็ยังเงียบๆนะครับ เนี่ย เอส อาร์ ยังอยู่นะครับสีกันสนิมก็ยังอยู่นะครับรถไม่มีชนหนักนะครับไม่มีจมน้ำนะครับบางโค้งก็ยังอยู่
ถึงมันครับ
นี่ครับผมรหัสห้าแปดแปดเห็นไหมเพื่อนๆตัวท็อป แผ่นเพจก็ยังอยู่ครบนะครับฝากระโปรงฝากระโปรงก็ยังเดิมอยู่นะครับสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบเลย สวยๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ สวยๆกันเลยทีเดียวรถคันนี้เนี่ยของเดิมเป็นสีบรอนซ์เงินนะ
ครับพี่พี
แต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาชอบเป็นสีขาวก็เลยเปลี่ยนมานะครับ
อืมดูสะอาดหน่อยนะ
เดี๋ยวเราจะขายราคาที่เหมาะสมกันต่อไปนะจ๊ะ
ครับผม
มาแล้วครับน้องเอ็กซ์ มาแล้วจ้ะ
ครับพี่พี
มาแล้วจ้ะ สวยมากๆนะครับ
ครับผม
Honda ซี อาร์วี
ครับพี่พี
ปี สองพันสอง Auto รหัสห้าแปดแปดตัวท็อป
ต่อ
ยางใหม่ด้วยนะครับคันนี้เท่าไหร่ดีน้องเอ็กซ์
คันนี้จัดไปเบาๆผมแค่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทพอครับพี่พี
สีขาวด้วยกิ้ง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 
ต้องครับจัดให้ เอฟ ซี ครับผม
ที่เราขายถูกเพราะว่าปกติเราขายประมาณแสนเจ็ดนะแสนแปดแสนเก้าแสนเจ็ดแสนหกอะไรว่าไปแต่คันนี้เพราะว่าสีเดิมเป็นสีบรอนซ์เงิน
ครับพี่พี ครับผม อืม
แล้วก็เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาเป็นสีขาวนะครับเราก็เลย drop ราคาลงมานิดนึงนะครับเพื่อความเหมาะสมของราคานะครับแต่ว่ารถไม่มีชนหนักจมน้ำ
ครับผม จึงมั่นใจได้ครับผม
เปลี่ยนสีอย่างเดียวแล้วชอบติด อาร์ บี ที เรียบร้อยอ่ะลองให้ดูนู่นก่อน ไปนู่นละเห็นไหม
อืม
โอ้โหดูแอบมองเธออยู่นะจ๊ะไกลๆยังสวยเลย
ใช่ครับผม
อีกครั้งหนึ่งเท่าไหร่ดี
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันพอครับผม
ไม่เปลี่ยนใจนะ
ถูกต้องราคานี้ราคาเดียว
โอเครับไปเลย มีอะไรฝาก เอฟ ซี ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook ชื่อ พี พี Auto Car ทู Channel ไว้พี่ทั้งใน Facebook และก็ YouTube เลยพี่
ชื่อช่องพีเวลคารู Channel เนอะในช่องยูทูบเราเองครับผม
ถูกต้องครับ ใช่แล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์มากๆช่วงนี้รถ
ใช่ขอบคุณมากครับผม
รถเราเนี่ยไม่ใช่ห้าสิบแล้วนะเมื่อวานนี้กับวันนี้พี่ซื้อมาอีกเพิ่มอีกประมาณ
เห็นว่า
หกเจ็ด คัน นี่รวมๆจะแตะหกสิบแล้วนะ
เห็นว่าเมื่อวานเอาไปมาจากโชว์รูมก็หกเจ็ดคันแล้วเนาะ
เยอะ
ครับผม
มี Honda City เข้ามาอีกนะครับ แล้วก็ Sport Rider นะครับแล้วก็มี
ครับพี่
Altis มือเดียว
ครับผม
แล้วก็มี Nissan Frontier นะครับกระบะ D-Max แล้วก็ โฟร์ วิว อู้เยอะ
ครับผม
ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย
ใช่
เอ้ยลืมบอกไปน้องเอ็กซ์
อะไรครับพี่พี
เก้าสิบ Camping Car เราก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเราเอารถไปจอดบางส่วนแล้ว
เก้าแล้วใช่ไหม ครับผม
เดี๋ยวเอฟ ซี ติดตามกันไว้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ชมกันนะครับ
ถูกต้อง
ว่าเก้าสิบ
คือ
เนี่ยมันจะมีแบบไหนสวยๆบ้าง
ใช่ครับผมไม่ซื้อรถเก้าสิบไม่เป็นไรมานั่งทานเบียร์ทานเหล้ากันได้พี่
นะมามากินกินกาแฟก็ได้ขนมก็ได้นะครับ
ใช่เอาบรรยากาศเก่าๆ ต้องครับผม
ว่ามันออกแนว camping camping หน่อยนะครับ
ครับพี่พี
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันขอบคุณมากนะเอกสวัสดีครับ
จัดไปครับ